สวัสดีครับ ผมจิมจากเพจ Stock Vitamin วันนี้อยากจะมาเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมโครงการ SBITO SHOGUN Trader Championship โครงการนี้นั้นนะครับเราจะมีเซนเซโค้ชถึง 9 ท่าน ที่จะมาเข้าร่วมโครงการอย่างเข้มข้น พร้อมจะถ่ายทอดวิทยายุทธนะครับให้กับทุกท่านในการสู้รบกับตลาดหุ้น ตลอดระยะเวลาการแข่งขัน 5 เดือนเลยนะครับ ของรางวัลนั้นพลาดไม่ได้นะครับ เราเตรียมกันมาอย่างมากมายนะครับ รวมมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นทริปลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ หรือว่าจะมี Mission Quest ระหว่างการเทรดประจำเดือน พร้อมรับของที่ระลึกสุดพิเศษ Exclusive เฉพาะโครงการนี้เท่านั้นนะครับ The Secret Mastery Set by SBITO นะครับ มาเทรดด้วยกันเยอะๆนะครับกับ SBITO ครับ